ครัวซัวเถาบางรักโต๊ะจีนที่เนี่ยเขาเริ่มต้นเจ็ดอย่างห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
จัดโต๊ะจีนทั่วประเทศไทยเลยครับ ก็สี่สิบปี
สี่สิบปี มีเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ให้เลือก
เราจะใส่เครื่องทำให้เนื้อมันมีรสชาติ หนังก็จะกรอบ
เป็นเมนูแบบว่าเก่าแก่เลยแต่ที่เนี่ยมีเสิร์ฟคนที่อยากทานอาหารจีนบางทีเจอเจอร้านแรงๆมาที่เนี่ยดีถูกอร่อยครับ สวัสดีครับตอนนี้ลุงก็มาอยู่ที่โจ๊กจักรพรรดิสาขาบางนาลาซานลุงก็จะมา test เมนูอาหารตามปกติของลุงแล้วลุงจะพาไปจัดหนักกันลุงจะพาไปกินโต๊ะจีนกันครับซึ่งใครๆนึกคำว่าโต๊ะจีนจะต้องเป็นราคาแพงแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับเขามีขายตั้งแต่หลักร้อยหลักพันจนถึงเกือบหลักหมื่นก็มีร้านที่ลุงว่าก็คือร้านซัวเถาบางรักก็เหมือนเดิมแวะไปชิมไป test ก่อนว่าโจ๊กจักรพรรดิยังเจ๋งเหมือนเดิมไหม โจ๊กเป๋าฮื้อเป็นเมนูหนึ่งที่ทำให้ใครๆก็อยากมาร้านลุงอันนี้สี่ร้อยบาท อร่อยแน่นอนลุงกินกี่ครั้งก็ต้องบอกอร่อยเพราะกินแล้วไม่อร่อยลุงเดินคอยวางในครัวเป๋าฮื้อแบบนี้เขาเรียกเป๋าฮื้อก้อนทองอย่างนี้สี่ร้อยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นหกร้อยกินเข้าไปคือ texture มันเหนียวนุ่มมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอ่ะลุงสั่งจากฮ่องกงมานะตัวโจ๊กร้านลุงแน่นอนสไตล์ฮ่องกงก็คือเนียนหอมอร่อยไม่อร่อยมาลองดูเลยครับ อันนี้ก็เป็นกระเพาะปลาซึ่งป้าแกก็ภูมิใจว่ากระเพาะปลาแกเนี่ยทีเด็ดนักเพราะราคาก็ไม่แพงเจ็ดสิบบาทเองแล้วก็เป็นแบบของแท้เลยอ่ะเป็นน้ำแดงเลยชุ่มครับต้องลองลองสาขาเนี่ยเอานี่มาขายมีเฉพาะสาขาลาซานนะเส้นนี้ขายอยู่หกสิบเก้าบาทซึ่งโจ๊กร้านลุงนะมีสองสาขาคือสาขานี้สาขาลาซานบางนาแล้วก็สาขาเมืองทองอร่อยเหมือนกันทั้งสองร้านครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นกันโอเควันนี้เทสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาของอร่อยร้านอร่อยกินกันตามสไตล์ลุงเลยไป พูดถึงโต๊ะจีนนะฮะก็มีได้หลายอย่างถ้าลุงแบบอยู่ต่างจังหวัดนะโอ้ยวันนี้กินโต๊ะจีนโอ้โหโคตรหรูเลยครับว่าโต๊ะจีนอยากอยู่ที่ราคาด้วยเอาง่ายๆเลยโต๊ะจีนราคาไม่แพงก็จะมีไส้กรอกแดงทอดข้าวผัดปลานึ่งบวยปลาสามรสปลากระพงอะไรพวกเนี้ยส่วนโต๊ะจีนอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้เขาเขาจะไม่เรียกโต๊ะจีนแล้วถ้าเราเข้าไปภัตตาคารเขาจะเรียกเป็นเซต หกพัน เจ็ดพัน แปดพันซึ่งมันก็จะมีดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอย่างเช่นหูฉลามผัดแห้งไก่แช่เหล้ายำแมงกะพรุนเป็ดปักกิ่งหมูหันแต่ที่ร้านที่ลุงจะไปนะมันมีตั้งแต่ไม่ถึงพันหลักร้อย จนถึงหลักเกือบหมื่นแล้วร้านเขาเนี่ยนะอยู่ตรงนี้คือเชิงสะพานภูมิพลนะแต่อยู่ฝั่งธนนะ ตอนนี้ลุงอยู่แล้วฮะครัวซัวเถาบางรักแต่ไม่ได้อยู่บางรักนะอยู่เชิงสะพานภูมิพลโต๊ะจีนที่เนี่ยเจ็ดอย่างเขาเริ่มต้นแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองแต่ลุงไม่กินเซตนี้ลุงจะกินเซตไหนเข้าไปเจอกันเลยเจ้าของร้านซึ่งเขาเป็นยอดฝีมือแห่งการจัดโต๊ะจีนอีกร้านหนึ่งเลยครับสวัสดีนะครับเฮียโอเคนี่เลยลุงก็รู้จักแกมานานแล้วเพราะว่าลุงย้อนกลับมาหาจนเจอแกคือเฮียจุ้ยเริ่มจริงๆอะทำโต๊ะจีนมากี่ปีแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบปีปีนี้ผมหกสิบแล้วก็สี่สิบปี
สี่สิบปีถามแบบบางทีลุงก็ไม่รู้นะไอการเริ่มต้นของการทำโต๊ะจีนเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยมันยังไง
ครับ โต๊ะจีนโบราณจริงๆเนี่ยนะมันจะเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมนั่งข้างกันสองคนก็โต๊ะหนึ่งประมาณนั่งแปดคน
แปดคน
แล้วอาหารก็อยู่ที่ขั้นต่ำก็ประมาณแปดอย่างถึงสิบอย่างพัฒนาการมามาคนนั่งสิบคน
แปดอย่าง อ๋อ สิบคนให้เพียงพอต่อการกินนี่คือมาเมืองไทยแล
เป็นโต๊ะกลมเป็นโต๊ะกลม มามาเมือง้ไทยเขา
ว
ทานอาหารเป็นโต๊ะกลมเขาเรียกเขาเรียกเป็นโต๊ะจีนผมเริ่มทำเริ่มรับจัดโต๊ะจีนทั่วประเทศไทยเลยครับไกลที่สุดเคยไปถึงเชียงใหม่เลยครับ
รวมโต๊ะกลม อ๋อ แล้วอยู่ๆทำไมเมื่อตอนอายุยี่สิบเนี่ยจับพลัดจับผลูยังไงถึงเฮียมาทำโต๊ะจีน
อ๋อพอดี ครับมีญาติทำร้านอาหารเป็นร้านอาหารที่ทำโต๊ะจีนอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วเราก็เข้าไปช่วยเขาเป็นกุ๊กเป็นอะไรขึ้นมาเรื่อยๆ
และตอนที่อยู่ช่วงที่เป็นซัวเถา บางรักเฮียยังอยู่ใช่ไหมตอนที่ยังไม่โอเค
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ตอนนั้นเป็นช่วงปลาย
เอาจะบอกสักนิดหนึ่งไอ้ร้านซัวเถาบางรักนะบอกเลยนะสมัยนั้นนะถือว่าเป็นร้านเก่าแก่เป็นห้องที่ดูแบบโคตรโบราณอ่ะซัวเถาบางรักนั่นแหละคือกำเนิดของร้านซัวเถาตรงนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ตอนนั้นเฮียบอกว่าเข้ามาทำในร้าน
อันนั้นเป็นรุ่นที่สอง
อ๋อแล้วเฮียมาเป็นรุ่นที่สาม
เขาเป็นเขาเข้าไปเทคโอเวอร์แล้วก็แล้วผมทำโต๊ะจีนอยู่เขาเลยเรียกผมเข้าไปช่วยบริหาร
อ่า อ่า ช่วยทำ
เราก็มีความคิดว่าน่าจะออกไปโต๊ะจีนเหมือนกับเป็นอาชีพที่เราเคยทำมาก่อนเราถึงเอามาขยายออกมาเยอะแยะจนถึงปัจจุบัน
แล้วอย่างตอนนั้นสมัยนั้นอ่ะเอาราคาเท่าไหร่ถ้าทำ
นะฮะ สมัยยี่สิบปีก็แล้วกันขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทนิดๆขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวอาหารมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ตอนเนี้ยโต๊ะจีนล่าสุดของเฮียจุ้ย
ครับ
ซัวเถามีอะไรบ้างที่ว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วกินแล้วอร่อยสบายกระเป๋าเนี่ยโต๊ะจีนอ่ะ
อ๋อ ของเราจัดอาหารเซตเล็กสองท่านอาหารเราให้ถึงเจ็ดอย่างในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ็ดอย่าง สมมติเขาจะให้สองอย่างให้เราเลือกเอาขนมจีบหรือเอากล้วยบะกระเพาะปลาน้ำแดงเนื้อปู
หรือก๋วยบะทอด ครับ
หรือซุปเป๋าฮื้อสดเป๋าฮื้อสดเนี่ยคือชื่อเขาเรียกอย่างนั้นแหละเป๋าฮื้อสดแต่ที่จริงไม่ใช่
เป่าฮื้อสด ไม่ใช่
ราคานี้ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอน
มันจะเป็นเป๋าฮื้อไต้หวันที่เป็นแผ่นแต่ห้าเก้าเก้า
ไต้หวัน
ตามเมนูนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
อาหารชุดนี้ก็สำหรับหกท่านซึ่งมันจะสูงขึ้นมานิดนึงปริมาณอาหารแปดรายการแต่เด็ดๆของเราคือมีเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ signature ของเราแล้วก็มาเป็นกระเพาะปลาเนื้อปูหรือเป็นซุปเป่าฮื้อสดเนื้อปูอันที่สามเป็นเป็ดกีตาร์หรือเป็ดปักกิ่งอันที่สี่ผัดโงกล้วยหรือเป็นขาเป็ดใหญ่อบบะหมี่
อืม อืม
อันที่ห้ากระพงนึ่งซีอิ๊วหรือเป็นกาปลากระพงทอดราดซอสมะขาม อันที่หกข้าวผัดหยางโจวหรือจะเป็นผัดหมี่ฮ่องกงอันที่เจ็ดไก่บ้านตุ๋นยาจีนหรือต้มยำปลาคังใหญ่
อ่าเห็นไหม
อ่าอันที่แปดเต้าหู้นมสดหรือพุทราทอดวอแปงแปดอย่าง
แปดอย่าง
ชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเหมาะสำหรับหกท่านครอบครัวเล็กๆมาสี่ท่านห้าท่านเขาบอกว่าชุดนี้เขาทานไม่หมดเราเลยมาปรับเป็นชุดเล็ก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ยังมีเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ให้เลือกเหมือนเดิม
ใช่ครับเป็ดปักกิ่งกับเป็ดกีน่าก็คุ้มแล้วนะฮะ
อ่าใช่ใช่งั้นเดี๋ยววันนี้ลุงเลือกเซตนี้เลยพันสี่เก้าเก้าหกเมนูแล้วก็เหมือนเดิมตามสไตล์ลุงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในครัวว่าไอ้เขาทำกันยังไงไอ้โต๊ะจีนแบบเนี้ย นี่เราเข้ามาดูแล้วถ้าเป็นโต๊ะจีนสมัยก่อนมันจะไม่ได้อยู่ในห้องอย่างเงี้ยมันจะมาแต่เช้าเลยใส่ปิ๊กอัพมีเตาถ่านมีหยวนโลมีกระทะมีหม้อเต็มไปหมดเลยแต่อันนี้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวแต่ความเป็นอาหารโต๊ะจีนยังอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างในโต๊ะจีนแบบนี้ครับ อันนี้จานแรกเลยก็
อันนี้นะครับเป็นออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย
นี่ใช้กระเพาะปลาผัดแห้งอันนี้ก็เป็นแมงกะพรุน
นี่แมงกะพรุนยำน้ำมันงา
ยำน้ำมันงา
แล้วจะมีอีกสองอย่างก๋วยบะทอดกับขนมจีบหมู
และอันนี้
อ่าอย่างอย่างที่สองนี่ซุปเป่าฮื้อสด
ซุปเป๋าฮื้อสดใส่ปูด้วย
สด จานหลักจานแรกก็เปิดต่อมรับรสเพื่อจะทานอาหารต่อไป
ไอ้พวกเมนูโต๊ะจีนมันอยู่ที่ต้องสูตรไหมจะต้องเป็นอะไรหรือแล้วแต่ร้านหรือยังไง
อ๋อแล้วแต่ร้านใครร้านมันอย่างเช่นก๋วยบะตัวนี้ปัจจุบันไม่มีใครทำแล้ว
อ๋อ ไม่มีแล้วมีที่นี่ที่เดียวนี่ตอนนี้ก็ลงเป็นขนมจีบ
อ่า ขนมจีบ
ก็ทำเองห่อเองห่อเดิฟอย่างเงี้ยขนมจีบโบราณยำแมงกะพรุน
ทำเองครับทำเอง อ่า
กระเพาะปลาผัดแห้งก๋วยบะเรียกว่าดูแค่ออเดิร์ฟนี่ก็จุกแล้วและอะไรต่อเมนูที่สาม
ครับ มาเป็นอาหารจานหลักนะครับเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ซึ่งเป็น
หรือ อะไรก็ได้
signature ของเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
นี่ไงเป็ดปักกิ่ง
ขนาดแท้
ทำกันนี่เลยขนาดแท้
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบเอาไปอบหรือแบบโบราณ
คือสูตรตรงนี้ที่เรามาคิดเรามาทำอยู่ในเมืองไทย
มา อ๋อในเมืองไทย
มันไม่เหมือนเมืองที่เมืองจีนเมืองจีนจะกินพร้อมเนื้อพร้อมหนังแต่นี่เรากินแต่หนัง
แต่เมืองไทย กินแต่หนังกรอบๆหันไปหลังลุงเนี่ยไอ้นี่ไงคือเป็ดกีตาร์
ครับ เป็ดกีตาร์ครับทรงทรงมันจะเป็นแบบเป็ดกีตาร์เราเลาะกระดูกออกจะไม่มีกระดูกแล้ว
กีตาร์ ไม่มีกระดูกแล้ว
เรามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือเวลากระดูกออกแล้วเราจะใส่เครื่องหมักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เครื่องมันเข้าไปในเนื้ออบเสร็จปุ๊บก่อนจะขึ้นเราก็มาราดให้หนังกรอบ
อ่า
แล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมเนื้อพร้อมหนังฉะนั้นฉะนั้นจะทำให้เนื้อมันมีรสชาติหนังก็จะกรอบ
อ่า เป็ดปักกิ่งเนี่ยจะใส่อะไรเนี่ย
อันอันนี้คือเคล็ดลับของเรานะฮะเอาน้ำมันงาเพื่อราดให้หนังมันหอมขึ้นนะ
อ๋อ
อ่าแล่แล่เลย
ผมไม่เคยเห็นร้านไหนราดน้ำมันอย่างนี้
ครับของเราสูตรสูตรของเรา
ที่นี่ราด วันนี้ได้เห็นแล้ว โอ้นี่เห็นไหม เมนูพันกว่าบาทได้กินเป็ดปักกิ่งตัวละเกือบพันหรืออย่างที่บอกใครไม่เอาอันนี้ก็เป็ดกีตาร์ได้
อันนี้เป็นจานหลักจานรองวันนี้จะมานำเสนอเป็นหอยจ้อ
อ่า หอยจ้อยักษ์
หอยจ้อยักษ์
ลูกเท่ากำปั้น
ข้างในจะเป็นเนื้อปูก้อนเลยฮะ
หอย
อันนี้ก็อยู่ในคอร์ส พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ
อันนี้คือข้าวอบเผือกซึ่งอันนี้ลุงชอบเลยชอบจนวันนี้รู้ว่าลุงจะมานี่ป้าแม่งเฮ้ยขอข้าวอบเผือกกลับบ้านด้วยถึงได้โทรมาก่อนมาสี่เมนูแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ในเซตนี้ก็เหลืออีกสอง
ครับ สองเมนูครับ
ก็คือ
เป่าฮื้อสดเจียนคณะฮ่องกง
อ่า นี่ไงเป๋าฮื้อเจียนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป๋าฮื้อแผ่นเอาเป็นว่า texture คือหอมและกัดเข้าไปนะอย่างก็เหมือนเป๋าฮื้อประมาณหนึ่งประมาณอย่างนั้นเลยครับตบท้ายด้วยของหวานคือพุทราทอดหรือ วอแปงนี่ครับครบเซตสำหรับวันนี้และมันยังมีอะไรที่เจ๋งกว่านี้อีกไหม
มีครับรังเราก็มีโต๊ะหนึ่งเป็นหมื่นก็มีฮะ
โต๊ะเป็นหมื่นก็มี
อ่าโต๊ะไฮไลท์ของโต๊ะละหมื่นก็จะมีหูฉลามมีปิงทะเลดำมีหมูหันอาหารมันก็จะเก้ารายการแล้วเป็นจานใหญ่ๆ
เก้าเลย จานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วบอกว่าหมูหันที่เนี่ยนะมันไม่เหมือนที่อื่นมันไม่เหมือนยังไง
เพราะหมูหันทั่วๆไปเขาจะไปย่างเตาถ่านทำในสูตรของเราคือเราเอาหมูเนี่ยไปอบเหมือนกับอบเป็ดปักกิ่งให้สุกก่อนแล้วค่อยมาราดให้หนังกรอบความอร่อยของมันคือหนังมันจะกรอบมากขึ้น
ก็แสดงว่าไอ้หมูเนี่ยมันอยู่ในเซ็ตหมื่น
ครับ
แล้วถ้าถ้าเราขายเป็นตัวล่ะ
ปกติขายอยู่ สองพันห้าร้อย แต่ตอนนี้เราคิดแค่
อ่า
สองพัน
สองพันตอนนี้อยากกินนอกเซตบ้างที่ว่าเด็ดๆเนี่ยมันมีอะไรหมูหัน
หมูหันปิงทะเลดำ
เป็ด มีทะเลดำผัดอะไร
ผัดกะเพรากุ้งมะนาวมีโอฮื้อ
เป็ดกีตาร์
เป็ดกีตาร์
อ้าววันนี้ว่า พร้อมเลยเดี๋ยวเราขอบคุณที่ช่วยหน่อย
ได้
นะแล้วก็เดี๋ยวลุงออกไปทางหน้าขอได้เกณฑ์นะขอบคุณมากครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ตอนนี้โต๊ะจีนในราคานี้มาแล้วนี่ต้องบอกเลยโต๊ะจีนเนี่ยเขาจะไม่วางเสิร์ฟมาแบบนี้ทีเดียว เขาจะเสิร์ฟทีละอย่างแต่วันนี้ ลุงต้องการให้เห็นภาพรวมทั้งหมดอย่างที่เขาบอกมีเลือกสี่อย่างเลือกได้สองอย่างก็เป็นแมงกะพรุนยำน้ำมันงาครับ นี่ถือว่าเป็นแมงกะพรุนยำน้ำมันงาแบบเย็นของคนจีนกินแล้วเรียกว่าทำให้ถึงรสชาติเก่าๆเลยคือมันไม่ได้แบบหอมจนแสงออกปากไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นรสชาติคุ้นเคยของความเป็นโต๊ะจีนจริงๆครับอันนี้อันนี้ก็เป็นกล้วยบะหรือเป็นหอยจ้อหมู เหมือนหมูปรุงรสอ่ะเอามาทำเป็นหอยจ้อแต่เขาเรียกว่ากล้วยบะรสชาติถือว่าดีกินเข้าไป texture ของหมูกินแล้วกรุบๆได้กลิ่นหมูความหอมของเครื่องปรุงที่เขาใส่ลงไปในนั้นเลยถือว่าไม่เลวนะคุณชอบเอาแล้วเสร็จจานหลักก็คืออันนี้เลยเป๋าฮื้อเหยียนน้ำแดงในราคาเนี่ยเป๋าฮื้อไต้หวันเขาเรียกเป๋าฮื้อพลาสติกแต่มันก็กลมกล่อมหอมนะอันนี้หอมกินประจำ เขาปรุงน้ำแดงได้ดีครับมันเลยช่วยชูรสชาติของเจ้าเป๋าฮื้อพลาสติกตัวเนี้ยได้ดีแล้วก็อร่อยเลยอ่ะนี่เลยเป็นไฮไลท์ของเขาเลยครับเป็ดปักกิ่งเป็นเป็ดที่แล่จากหนังไม่ใช่เป็นโต๊ะจีนทั่วๆไปสั่งเรียกว่าเป็นเป็ดแผ่นมาห่อพลาสติกแล้วมาทอดไม่ใช่อันนี้มาจากเป็นตัวตัวเลยครับ โอ้โหหนึ่งสี่เก้าเก้าดีเป็ดตัวหนึ่งนะลุงว่าแบงเลิศแล้ว ส่วนรสชาตินะไม่แพ้ภัตตาคารจีนทั่วๆไปที่ลุงกินมาทั้งหมด texture ของเนื้อกรอบหอมมีกลิ่นเครื่องเทศน้ำจิ้มเขาถือว่าดีมีกลิ่นของเต้าเจี้ยวน้ำมันงาคือกินแล้วคือนี่แหละคือน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งครับท่านสังเกตเห็นตอนที่อยู่ในครัวเนี่ยเขาเพิ่มน้ำมันงาลงไปตัวหนังเป็ดเนี่ยเขาจะมีความหอมโดดขึ้นมาฮะ อีกจานหนึ่งที่เป็น request แต่บางเอิญมันมีอยู่ในเซตนี้แล้วคือข้าวอบเผือกเขาทำออกมาได้หอมเขาไม่ได้สักแต่ว่าเอาข้าวไปผัดนู่นนี่เขาไปผัดแล้วต้องไปนึ่งเพื่อให้เผือกมันเข้าเนื้อซึ่งเขาจะมีกุนเชียงมีเผือกรองด้วยเบคอนแล้วก็เป็นหมูหั่นเต๋า อืมหอมมากรสชาติเนี่ยนะจะเป็นเหมือนบ๊ะจ่างข้าวแต่มันจะรสชาติไม่ได้จัดขนาดบ๊ะจ่างแต่มันจะมีความหอมอบอวนอืมอร่อยอร่อย ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกหอยจ้อแต่สำหรับลุงเขาเรียกหอยจ้อระเบิดเลยเขาจะใส่ด้วยไส้ปูซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นภัตตาคารจีนอีกร้านหนึ่งที่ลุงคุ้นเคยลูกละแปดสิบบาทแล้วครับข้างในเนี่ยเขาจะอัดไปด้วยปูปูแล้วก็ปูนะฮะอันนี้ ถือว่าตรงนี้ดีมากเลยมันเป็นปูล้วนๆที่อยู่ไส้กลางเป็นสไตล์ของหอยจ้อปูในปัจจุบันนี่นะครับอร่อยอร่อยเลยพวกนี้เป็ดปักกิ่งเนี่ยเรียกว่าอร่อยแล้วแล้วเอาเนื้อเป็ดนะฮะเข้ามาผัดพริกไทยดำซึ่งบอกเลยว่าดูแล้วน่ากินนะฮะจานหลักจานรองมาแล้วนี่ก็เป็นของหวานเลยวอแปงอันนี้จับแล้วยังกรอบอยู่เลยนะก็เป็นตัวแป้งพุทราทอด กลิ่นพุทรามาแบบเต็มๆเลยแล้วก็ไม่หวานถือว่าเด็ด ของหวานล้างปากได้อย่างนึงเลยอันนี้ เวลากินโต๊ะจีนเนี่ยมันจะหลากหลายมันจะไม่ได้อร่อยหรือว้าวทุกจานแต่สำหรับเมนูวันนี้สำหรับลุงนะคิดว่าโอเคอร่อยเหมือนก็เอ้ยกินแล้วอร่อยไม่มีสะดุดนะฮะที่สำคัญถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มค่าครับเพราะเป็ดปักกิ่งเนี่ยอย่างต่ำเขาก็แปดเก้าร้อยบาทแต่ที่เนี่ยรวมห้าอย่างในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุ้มยิ่งกว่าคุ้มมากับเพื่อนทักสี่ห้าคนมานั่งกินกันชิวๆเลย ตอนนี้เซตกลางๆออกไปแล้วตอนนี้เมนูพวกนี้มาอยู่ในเซตหลักหมื่นอย่างเช่นเป็นหมูหันเนี่ยซึ่งอันนี้เราสามารถสั่งมาต่างหากได้เลยนี่เลยซึ่งหมูหันที่เนี่ยเขาใช้ทำวิธีเดียวกับเป็ดปักกิ่งเขาจะใช้วิธีว่าอบอบจนสุกแล้วแล้วก็ทำหนังหันแบบเป็ดปักกิ่งครับก็จะมากินกับพวกหมั่นโถ อืมอร่อยฮะหนังกรอบหอมแล้วก็ไซส์หมูเนี่ยกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเรื่องหมูหันตัวเนี้ยมันอยู่ในเซตหลักหมื่นของเขาครับอันนี้ก็เมนูแบบโบราณเลยคือเป็นปลิงทะเลแต่ที่นี่เอามาผัดกะเพราฮะซึ่งบอกเลยปลิงทะเลเนี่ยถ้าทำกินตามบ้านทำยากลุงเคยมาทำถ้าล้างไม่ดีมันจะสกปรกพอจะล้างกินได้แล้วก็ต้มต้มต้มแล้วก็ต้มนึ่งจนได้นิ่มแบบนี้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันเข้ากันได้ยังไงกับตัวผัดกะเพราแล้วก็อร่อยด้วยก็ส่วนนี้แหละเมนูง่ายๆแต่ลุงชอบเขาเรียกสลัดกุ้งซึ่งสลัดเนี่ยสลัดตีเองในแนวเนี่ยนะลุงชอบมากมันจะเหนียวเหนียวมันจะข้นๆกินแล้วนะโอ้โหบอกเลยว่าชอบมากเลยสลัดแบบนี้ กุ้งกรอบมากน้ำสลัดเข้มข้นอร่อยครับ ยังไม่หมดแค่นั้น อันนี้ก็เป็นเมนูอาคาคือเป็ดกีต้าที่ตะกี้เราเข้าไปในครัวลุยมานี่แหละครับ เนื้อเป็ดหนังเป็ดที่เขากินทั้งเนื้อ เป็ดกีต้าเนี่ยมันเป็น texture เดียวกับเป็ดปักกิ่ง เพียงแต่เรากินทั้งเนื้อพร้อมหนัง แล้ววิธีการเนี่ยคือห่อเหมือนกับเป็ดปักกิ่งเลยครับ มันได้กินทั้งเนื้อทั้งหนังความหอมอร่อยไม่แพ้เป็ดปักกิ่งครับ ส่วนอันนี้เป็นเมนูเรียกว่าเก่าแก่เลย ก็คือโอฮือซึ่งปกติละมันจะไม่ได้เคยเสิร์ฟกับภัตตาคารธรรมดาลุงจะเคยเห็นก็คือเป็นภัตตาคารใหญ่ๆไปเลย แต่ที่นี่มีเสิร์ฟโอฮือหรือที่เขาเรียกว่าปลากระบอกเมืองจีนครับเข้าไปนึ่งนึ่งแล้วมันทำให้เย็นเข้าตู้เย็นไว้เวลากินก็มาแล่ไม่ต้องเอาไปทำร้อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเคล็ดลับตรงที่เขาแย่งกันเหลือเกินก็คือคือจะอยู่ในหัวตรงนี้เองแต่ไม่เป็นไรวันนี้ลุงไม่ต้องแงะเอาเอาแค่นี้แล้วส่วนมากเขาจะจิ้มซีอิ๊วหรือไปจิ้มเต้าเจี้ยวเป็นน้ำจิ้มเฉพาะของเขาเลยครับนี่อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวบดนะ อร่อยมากมันจะหอมมันของฝากเป็นปลากระบอกจีนฮะบินมาหรือนั่งเรือมาข้อสังเกตง่ายๆคือถ้าปลากระบอกจีนนึ่งไปแล้วเราไปซับเข้าตู้เย็นมันจะเกิดการเป็นเยลลี่เป็นชั้นๆอย่างนี้ขึ้นมาครับถ้าเป็นปลากระบอกไทยจะไม่มีชั้นแบบนี้นะฮะเรื่องจะหอมมากๆเลยสำหรับปลากระบอกแบบนี้ วันนี้ลุง happy มากกับการกินอาหารจีนโต๊ะจีนแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ว้าวหรือไม่ได้ว้าวมากแต่เป็นอาหารที่ถูกปากแล้วก็ถูกตังค์แล้วก็อร่อยคนที่อยากทานอาหารจีนบางทีเจอเจอร้านแรงๆแพงๆดีๆมาที่เนี่ยดีถูกอร่อยครับมากันได้เลยเขาอยู่เชิงสะพานภูมิพลครับอยู่ฝั่งธนบุรีนะไม่ใช่ฝั่งกรุงเทพง่ายๆเปิดแมปมาจบซัวเถาบางรักแต่ไม่ได้อยู่บางรักครับ ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้อิ่มหนำสำราญอิ่มแป้เลยคลิปนี้ก็ลงก็ขอจบเท่านี้ใครเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ในตำนานเก่าแก่อร่อยใกล้ไกลลุงไปหมดแล้วลุงจะมาเล่าให้ฟังคลิปนี้ลุงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามลุงด้วยเดี๋ยวลุงไปก่อนต่อแล้ว ลุงกินไม่หมดแต่ลุงห่อแต่ลุงลุงกินทุกจานกินทุกคำครับ